กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาอัปเดตจากที่มีประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วล่าสุดจากที่ในส่วนของมีทางเพจทางป้าแอนแล้วก็มีได้ลงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าปู่กับย่าพาสองเต้าอ่าแต่งตัวป้อนข้าวไปโรงเรียนอย่างประมาณนี้แหละพี่น้อง ตื่นมาทำหน้าที่ช่วยกันแต่งตัวป้อนข้าวไปโรงเรียนก็คือในส่วนของทางปู่ย่าของทางแพรวพราวก็คือคุณพ่อคุณแม่ของทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง เพิ่นกะมีการไปส่งหลานเนาะในส่วนของน้องนาริตะน้องโตเกียวแล้วก็ทางชาวเน็ตก็เลยมีประเด็นพูดถึงเรื่องนี้กันจนได้เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของเรื่องนี้ก็บอกว่าแพรวพราวนี่คือต้องการที่สิเขียนบทให้พ่อผัวแม่ผัวนี่ไปส่งหลานๆทั้งที่ตัวเองไปเองก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง แล้วในส่วนของทางชาวเน็ตก็พูดถึงเรื่องนี้กันทันทีว่าเขาต้องการเก็บตัวไงเขาเป็นเจ้าสาวอยู่ก็เลยมอบหน้าที่ให้ทำมันจะเป็นอะไรวะสันบางคอมเมนต์ก็ว่าจากการวิจัยแล้วอ่าคนเฮานี่ถ้าบ่แม่นญาติพี่น้องบ่แม่นสายเลือดแท้ๆบ่แม่นหลานในใส่เจ้าของน้อยมากที่จะรักแบบไม่หวังผลเอาตรงๆขนาดคนเป็นพ่อเป็นแม่แท้ๆยังมีลูกฮักลูกซังลูกก็ยังมีลูกฮักลูกซังว่าซั่นบ่ทอกันเด้อันนี้ภาษาอีหยังใครเชื่อก็เชิญว่าซั่นป๊าดพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าอ่าน้องสี่ห้าขวบเขาก็ยังเบิ่งออกลองไม่ใช่คนมีเงินลองดูจะมีรายได้วันละสามร้อยคือคนทั่วไปปู่ย่าทำหน้าที่แบบนี้คงไม่เต็มใจทำแน่นอนว่าซั่นพี่น้องแม่บางท่านก็ถึงขนาดว่าเข้ามาเพื่อที่จะสร้างปัญหาแน่นอนว่าซั่นแม่บาดที่นี่พี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นการขยายแสงจากลูกๆสู่เครือญาติของผัวไหมว่าซั่นพี่น้องบางท่านก็บอกว่ามันเรื่องของเขาไหมใครจะดูแลลูกเขามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาในเมื่อเขาแต่งอ่าเป็นครอบครัวเดียวกันเขาสิเอาพ่อเอาแม่ของผัวมาดูแลมาเลี้ยงดูลูกเขาซอยมันก็ไม่เห็นเป็นไรพ่อผัวแม่ผัวกะเท่ากับพ่อแม่เจ้าของนั่นละจังใดกะต้องเคารพรักเพิ่นคือเก่าว่าซั่นพี่น้องบางท่านก็บอกว่าปู่ย่าเขาไม่ได้รักลูกเธอเขารักเงินเธอถึงหอบกันมาทั้งครอบครัวว่าซั่นพี่น้องแม่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าพากันดูถูกเขาคักหลายคนเฮานะมันบ่แม่นเงินเสมอไปดอกบางครั้งเขาก็เกิดมาเป็นคนที่มีบุญร่วมกันเขาก็ต้องมาใช้ชีวิตครอบครัวเดียวกันคนที่เบิดบุญวาสนากับแพรวพราวแล้วถึงบ่ได้ใช้ชีวิตร่วมแพรวพราว ก็ต้องยอมรับว่าซั่นพี่น้อง ว่าในส่วนของทางคุณพ่อคุณแม่ของทางพระเอกซันก็คือมาทำหน้าที่แทนของทุกคนได้ดีแล้วว่าซั่นแต่ว่าในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าที่เข้ามาทำนั้นก็เพราะเรื่องเงินเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นใดแน่นอนว่าซั่นว่า บอกว่าหอบกันมาต้องมาอยู่มากินเฮียนเขาเฮียนเจ้าของบ่มีติแล้วมาอยู่นำเขาแบบนี้ มาเลี้ยงลูกให้เขา คิดหรอว่าจะเลี้ยงให้ฟรีๆ ต้องมีค่าจ้างแน่นอนว่าซั่นพี่น้องเอาบาดที่นี่จากมีในส่วนของทางโพสต์เนาะพี่น้องเนาะว่าในส่วนของทางปู่ย่าเนี่ยช่วยดูแลน้องๆเนาะก็เลยเกิดเป็นประเด็นตรงนี้จนได้พี่น้อง เกิดข้อวิจารณ์แล้วก็เกิดเป็นประเด็นในส่วนของเรื่องดังกล่าวจนได้พี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า